เวรงานแล้วค่ะ แม่แม่มานั่งคอยแล้วค่ะแม่แม่
มาตั้งแต่7 โมง
มาตั้งแต่7 โมง
ออกจากบ้านตั้งแต่บ้าน6 โมง
อ่า
มาถึงนี่8:30
เออ เขาไม่
รถติดมาก
อันนี้มาเปิดประตูห้างค่ะ
ห้างเขาเปิดแล้วเนี่ยดีนะเขาเปิดไป
ยายพวนมาไงมาเอง มารถเมล์เขาบอกรถตู้มีอยู่แฮปปี้แลนด์อ่ะ
แม่หายัดออกมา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 
ตอนนี้แม่แม่มานั่งคอยนะคะและอันเล่นประมาณ
ไม่ให้
วันนี้วันพุธสีเขียวกิบิตุ แม่มาคอยค่ะแม่แม่มาคอย หน้าสวยๆเนี่ย ไปเข้าคอร์สมาใช่ไหม เข้าคอร์ส Infinity สวยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวยไม่บรรยะบรรยังเลย แม่แม่และอันสวยเห็นไหมดูคนนี้เนี่ยไปเข้าคอร์สมาใช่ไหมคะ
ของแถม double A
เหมือนสาว17เลยค่ะ
ของในรถของซื้อแต่ไม่ได้เอามา
เนี่ยสาว17
ในรถสองเบา อันนั้นมันหนัก ไม่หนัก หนักตอนนั้นจะหิ้วกันสองคนเหรอนะ
นี่ ดูหน้าแม่แม่เลยอันนะสวยไม่บรรยะบรรยัง
ตอนมาเบาตอนกลับนี่หนักมาก
แม่ดอยดูดิ
อิ่มเลยนะ
แม่ดอยเข้าคอร์สมาใช่ไหมคะเนี่ย คิ้ว2 ชั้นเลยค่ะ ดอยนะ2 ชั้นค่ะ2 ชั้น คิ้ว3 มิติค่ะคิ้ว3 มิติ เป็นสถานที่จัดงานนะคะด้านในจะเป็นโซนลูกค้า VIP ที่ซื้อ คอร์สเสริมความงามของ Infinity นะคะ แม่แม่เราหลายคนก็แม่แม่ซื้อคอร์สกันยัง สวย สวยแล้วสวยไม่บรรยะบรรยัง
บ้านมาตลอดมาถึงนี่
แม่แม่ก็บอกเขาสวยแล้วเขาเลยไม่ซื้อค่ะ เดี๋ยวดูว่าใครสวยที่สุด แต่ว่าแม่ดอยชนะเลิศ
แม่ดอยสวยที่สุดจะซื้อ
สีมาไกลค่ะมองเห็นเหมือนคนเลกมาแล้วลุงดิเลกกำลังเก็บข้อมูลแล้ว เดี๋ยวไปนั่งเล่าละถ่ายลงคลิป เราก็เป็นปาปาลัสซี่ลุงดิเลกอีกทีหนึ่ง แม่แม่มานั่งคอยลุงดิเลกเก็บภาพแล้วค่ะ เดี๋ยวลุงดิเลกก็จะไปนั่งขำพวกเราละ
ซ้ายอ่ะ
แม่ตุ๊กฮายาตบอกว่าแม่ตุ๊กจบมาจากประเทศออสเตรเลีย
คนนั้นน่ะเขาไม่
กำลังจะสัมภาษณ์แล้ว ลุงนี่
ก้าวกลางสายฝน
แอบถ่ายแล้วค่ะ
อะไรจะเหลือ
เติมปากหน่อย
มากระจามา
ปกติ FC ไลอันนะจะมีแต่แม่นะเขาจะเรียกแม่ยกใช่ไหมตอนนี้มีพ่อยกแล้วนะคะ เดี๋ยวแล้วต้องเปลี่ยนเพลงแล้วค่ะ
พ่อยก
ยกใจให้เลย พ่อยกนะคะพ่อยก ตอนนี้มีพ่อยกมีไอ้หลายหลายคนแล้วนะมีไอ้โด่ง ลุงดิเลก หลายคนอยู่บาวโดงเนาะบาวโดง โอ้เอก MV ไรอันค่ะ ตอนนี้ทาโป้งทาแป้ง
มากับสายฝน
เมื่อก่อนนะไม่แต่งตัวค่ะ อยู่กับไรอันสักพักหนึ่งนะมีตุ้มหู ไหนดูตุ้มหูหน่อยดิโอ้ตุ้มหู
โอ้โห ใส่สร้อยทาปากทาคิ้ว
มีสร้อย เมื่อก่อนนะใส่รองเท้าผ้าใบก็ไม่เป็นเขาบอกว่าเจ็บนิ้ว ใส่กางเกงขายาวก็ไม่เป็น
ยังเจ็บนิ้วอยู่
<laughs> อยู่ไปอยู่มาแล้วเดี๋ยวนี้นะแต่งตัวแบบไฮโซนี่ขายาวแล้วค่ะขายาวแล้ว
โตมาก
เขาสวยขึ้นนะ
สวยขึ้นใช่ไหม
เจอเขาครั้งแรกที่โคราช
เจอฮายาตน่ะฮายาตน่ะคุมหัว ใส่ตะละกง น่ะใส่อินยาต
เขียนชื่อให้แม่ อายัด ได้อยู่ใกล้กัน
พอเขาคุมหัวเสร็จใช่ไหมเราก็จำภาพแล้วเขาที่คุมหัว แล้ววันหนึ่งเรานัดกันที่
ที่ท่าเรือ
ท่าเรือ บอกฮายาตผ่านมาฮายาต
ใส่หมวก
บอกฮายาตผ่านมานะฮายาตยกมือนะเราก็มองหาฮายาตที่คุมหัวเป็นไงวันนั้นใส่หมวกแก๊ป <laughs> เรือผ่านหนีเราไปเลย
มันไม่เหมาะอ่ะ
เจอแล้วสักครั้งหนึ่ง เมา
ครั้งแล้ว
ไม่รู้กี่ร้อยแล้วไอ้ไปอ่ะ
เหมารถมาเองจ้างหลานด้วยนะ
สมัยก่อน
มาคนเดียวอยากเจอสักครั้งหนึ่ง
ขอดูไรอันสักครั้งเดียวไป ไอ้อะไรขับให้ล้างหน่อยล้างอยากจะไปดูไรอันครั้งเดียว ไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งเดียวไม่มีจริง
เออ
มาจากไหน <laughs> มาจากโรงพยาบาล มาจากชุมพรนะคะแม่พิษเนี่ยสาวชุมพรค่ะแล้วก็มารักษากับไรอันค่ะ <laughs> มาหาหมอมาจากโรงพยาบาลมาหาหมอการ <laughs> รีบเกือบตาย เนี่ยดูแขนเป็นหลักฐาน มาเล่าเรื่องฮายาตนะคะ สมัยก่อนคุมหัวในคนสวยเนี่ยแล้วก็ไปชมไรอัน <laughs> แล้วเราก็นัดกันที่ท่าเรือวันนั้นก็ใส่หมวกแก๊ปก็เลยพลาดที่นัดเลย ฮายาตยกมือ เราถึงรู้ว่าเอ้าฮายาตเปลี่ยนไป เนี่ยดูแม่แม่มาเยอะแล้วค่ะมีแม่แม่พ่อพ่อด้วยค่ะ
แต่วันนี้มันของข้างใน